มาต่อข่าวนี้นะครับว่ากันว่าเรื่องของเส้นทางความรักของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็เส้นทางครุขระเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม บางคนเส้นทางรักก็ราบรื่น นะครับข่าวนี้เล่ามา2วันละวันที่3คือวันนี้
อืม
กรณีที่หนุ่มสาวเขาจะแต่งงานกัน นะครับอยู่ที่ บึงกาฬ นะครับฝ่ายสาวเนี่ยเรียกค่าสินสอดนี่ 150,000พอถึงเวลาวันจะแต่งงานเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายหนุ่มเนี่ยนะครับไม่มีเงินสินสอดไปให้ฝ่ายสาวก็เลยบุกมาทำลายข้าวของในบ้านของฝ่ายเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวสุดท้ายเป็นเรื่องเป็นความกันเนื่องจากว่าฝ่ายเจ้าบ่าวได้ไปแจ้งความไว้นี่เรื่องเดิมเป็นแบบนี้ล่าสุดนะครับเส้นทางรักของคู่นี้มันจบลงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับส่วนจะจบลงยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ตกลงต้องเตรียมอาหารเม็ดไว้ไหม
หมายถึง
<laughs> คนอ่านข่าว
ให้ผมกินใช่ไหม
<laughs> เออพวกเราเนี่ยแหละ เออ
<laughs> ลองฟังดูนะ
ครับ
ว่าจะกินอาหารเม็ดหรือจะกินอาหารน้ำ
อืม
นี่นะครับอย่างที่บอกว่าเนี่ยทางฝ่ายว่าที่เจ้าสาวเขาเนี่ยอายุ 22 ปีเนี่ยนะบุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินข้าวของในบ้านของฝ่ายเจ้าบ่าวเหตุเกิดที่บ้านชัยศรีตำบลป่าแฝกอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬอย่างที่เล่าให้ฟังนี่นะครับเนี่ยฮะทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวกัน ตำรวจนะฮะก็เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนื่องจากว่าฝ่ายชายได้ไปแจ้งไว้ตำรวจโรงพักพรเจริญได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันเกิดขึ้นโดยฝ่ายหญิงนางสาววนิดาว่าที่เจ้าสาวในอดีตเนี่ยอายุ 22 ปีก็ได้เดินทางไปพร้อมกับพ่อกับแม่กับญาตินะฮะไปที่ตำรวจนะแล้วก็ฝ่ายชายนายวสันต์ว่าที่อดีตเจ้าบ่าวที่ว่านี้ก็เดินทางไปเหมือนกัน นะครับซึ่งก็ไปพร้อมกับย่าพี่ชายพี่สะใภ้ก็มีการเจรจากันต่อหน้าตำรวจในระหว่างการเจรจากันต่อหน้าตำรวจก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ครับ
ทีนี้ก็ใช้เวลาพูดคุยกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ข้อสรุปว่าฝ่ายหญิงผู้ก่อเหตุเนี่ยยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับฝ่ายชายเป็นเงิน 10,790 บาท
อืม
แต่ว่ายังไม่จ่ายในครั้งนี้ครั้งเดียว ต้องขอเวลาไปกรีดยางเอายางไปขายหาเงินก่อน ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกแบบนี้
อ๋อ อา
พอได้เงินมาปั๊บก็จะเอามาจ่ายนะครับในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้เอามาจ่ายต่อหน้าตำรวจด้วยฝ่ายหญิงบอกแบบนี้
อา อันนี้ต้องจ่ายให้กับย่าของฝ่ายชายเพราะว่าทรัพย์สินของบ้านย่าเนี่ยเสียหาย
ใช่ใช่ ใช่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 ทีนี้ก็บอกว่าอ้าวสิ้นเดือนนี้จะเอามาจ่ายขอไปกรีดยางขายก่อน
อา นี่แทนที่จะได้เงินสินสอดนี่ต้องหาเงินมาจ่ายเขาอีกนะเออ
<laughs> ใช่ทีนี้ฝ่ายชายว่าไง
ครับ
นะครับคุณวสันต์เนี่ยฝ่ายชายก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่คงไปต่อไม่ได้แล้วเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมครับไม่ยอมรับเขาแล้วนี่ฝ่ายชายบอกแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ที่จะไม่รับผิดชอบในตัวฝ่ายหญิงนะแล้วก็มีการพาญาติผู้ใหญ่ก็จะไปสู่ขอกันดีในตอนแรกเนี่ยแต่อีกฝ่ายก็ไม่เอาด้วยนะครับส่วนฝ่ายหญิงก็คลอดลูกออกมานะครับเหมือนกันแต่เขาก็ยินดีที่จะเลี้ยงลูกนะ แต่หากจะให้ส่งเสียก็ต้องเสียเท่าที่จะหาได้ตามกำลังความสามารถนี่คือฝ่ายหญิงเขาบอกเขาท้องไงนะครับถ้าคลอดมาฝ่ายชายก็จะเลี้ยงได้นะครับแต่จะเลี้ยงเท่าที่ความสามารถที่จะเลี้ยงได้เอาเดี๋ยวฟังเสียงฝ่ายชายหน่อยนะครับ
บ่แม่นว่าผมบ่รับผิดชอบนะครับ
อา
เขาไป พังทำลายสิ่งของผมเลยครับ มันก็บ่รู้นะครับว่าราคาจักบาทนะครับซื้อแทนกันโลดครับ ความสัมพันธ์นี่มันสิไปต่อได้บ่ ผมบ่ครับผมก็ไปตอบเพิ่นว่า มันไปต่อบ่ได้ครับเขาเจ้าบ่เอาแล้วนะครับบ่แม่นว่าผมบ่รับผิดชอบนะครับ
อา
ผมก็รับผิดชอบอยู่มื้อนั้นก็ไป ขอกันดีๆนะครับ
อืม
แต่เพิ่นบ่เอานำอะนะครับเขาเจ้า บ่เลี้ยงให้ผมรับผิดชอบเอามาเลี้ยงรับมาเลี้ยงนี่ผมก็ยอมรับครับผมจะเอามาเลี้ยงให้ผมส่งเสียก็
อืม
เท่าที่ผมหาได้ล่ะครับ
อืม
บ่แม่นว่าผมบ่รับผิดชอบ
เนี่ยฮะฝ่ายชาย23ฝ่ายหญิง22นะทีนี้มาฟังฝ่ายหญิงบ้างบอกว่าหลังจากที่ตกลงค่าสินสอดไม่ได้ก็มีการพูดคุยกันและก็จากกันด้วยดีโดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอกลับไปเอาผ้าห่มที่บ้านของฝ่ายชายและก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปพังข้าวของของฝ่ายชายนะแต่พอไปถึงก็พบฝ่ายชายมาพูดต่อว่าต่อขานพ่อแม่เธอทำไมต้องเชื่อฟังพ่อกับแม่ประมาณนี้นะครับก็เลยมีการขึ้นมึงขึ้นกูกันก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่เลยเธอก็เลยเกิดความโมโหฮะยืนยันว่าเธอไม่ได้เมานะรู้ตัวว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่นะครับเนี่ยเธอตั้งครรภ์อยู่ก็ไม่ดื่มอยู่แล้วก่อนที่เธอก็จะไปพังข้าวของในบ้านของฝ่ายชายยอมรับว่าทำจริงและก็ผิดจริงซึ่งเธอก็ยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับทีนี้เรื่องของชีวิตคู่นักข่าวก็ถามว่านะครับอนาคตจะไปยังไงต่อนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่
ครับ อืม
นะครับและจะเป็นขอฝ่ายเลี้ยงลูกเองลูกในท้องนี่แหละส่วนที่ฝ่ายชายพูดว่าหากเธอเลี้ยงไม่ไหวยินดีจะรับเลี้ยงลูกนั้นน่ะเธอก็บอกว่าขนาดเรื่องเงินสินสอดยังขนาดนี้แล้วเรื่องลูกจะบอกมาเลี้ยงเนี่ย เก็บเงินของคุณไว้เถอะว่าอย่างนั้นเธอจะหาเลี้ยงลูกเองดีกว่าฟังเสียงฝ่ายหญิงครับ
อ๋อ
หนูท้องค่ะหนูไม่เมาไม่กินอยู่แล้วค่ะพี่แล้วก็จะหน้าเงินเหมือนพ่อกับแม่หรอพ่อกับแม่เนี่ยหน้าเงินมันก็จะหน้าเงินเหมือนพ่อกับแม่มึงอะหรอมึงขึ้นเมืองกูอะค่ะ แต่ทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะทีนี้ก็โมโหค่ะ ก็ วันนั้นก็ไม่ได้เมานะคะพี่ที่เขาลงว่าเมาอะค่ะหนูไม่ได้เมาค่ะหนูรู้ตัวค่ะหนูท้องค่ะหนูไม่เมาไม่กินอยู่แล้วค่ะพี่ก็เลยไป นะคะพังก็พังตกพังจริงค่ะยอมรับค่ะผิดค่ะตกลงกันว่าจะ ชดใช้ค่าเสียหายค่ะก็10,700 กว่าบาทก็ค่ะ ก็รอสิ้นเดือนค่ะก็จะจ่ายทีเดียวเลยก็ ต่างคนต่างไปค่ะเดี๋ยวลูกหนูเลี้ยงเองค่ะหนูเลี้ยงเองได้เหมือนกันค่ะพี่แค่ขนาด สินสอดยัง ขนาดนี้แล้วอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรเก็บเงินของคุณไว้เถอะค่ะ แต่ว่าก็หนูเลี้ยงเองได้ค่ะหนูเลี้ยงเองดีกว่า จะหน้าเงินเหมือนพ่อกับแม่หรอ
นี่ก็จบลงนะครับต่างคนต่างไปทางใครทางมัน เวฮูเวอิด
อ้าวแล้วลูกอ่ะเลี้ยงเองเลยเหรอ
ลูกเขาอยู่ในท้องเขาเขาบอกว่าเขาก็จะเลี้ยงเองฝ่ายชายไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องมาเกี่ยวข้อง
ครับ
เห็นไหม
ค่ะ
สรุปว่าเราต้องกินอาหารเม็ดเปล่า
ดู ก็ยังไม่แน่นะพี่แป๊ะอาจจะอนาคตอาจจะกลับมาดีกัน
อืม
ก็
ก็ได้
มันก็ดีนะถ้ามันก็เห็นแก่ลูกไง
ครับ ผมนึกถึงคู่รักแห่งปีคู่หนึ่ง
ใครอ่ะ
ผู้กันกับแมงปอน้องผู้กันกับแมงปอ
อ๋ออืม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 
ทะเลาะกันอย่างนี้แหละเรื่องสินสอดเนี่ยนะฮะทีแรกก็โอ้โหแตกหักกันถึงขั้นแบบโอ้โหกลายเป็นแบบแจ้งความอะไรกันนะจำได้ไหมปีที่แล้วอะ
อืมอืม อ่า ใช่ใช่ ใช่
ที่พ่อของ น้องผู้กันใช่ไหม
ค่ะพ่อฝ่ายชายอ่ะ
พ่อฝ่ายชายอะ
ค่ะ
ไม่ยอมเอาสินสอดมาให้ฝ่ายหญิง
ลูกนี่ถึงขั้นต้องบอกพ่อเนี่ยหนีไปแบบนี้กลับมาแล้วรับผิดชอบด้วยมาแก้ไขสิ่งที่ทำด้วยตอนนั้นคนก็งงกันใหญ่เลย
ครับ สุดท้ายเนี่ยตอนหลังก็ดีกันแล้วก็แบบรับงานคู่
<laughs>
ออกเดินสายรับงานคู่
เออเออ
จนโอ้โหตอนนี้แบบ ร่ำรวยไปแล้ว
มีคนให้เงินไปทำทุนทำอะไรเต็มเลย
ครับ ไม่รู้ว่าคู่นี้จะไปทางนั้นหรือเปล่า
ค่ะ เออแต่ขอให้จบกันด้วยดีไม่มีความรุนแรงดีกว่านะไม่มีความรุนแรงดีกว่า